สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่
ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้
วัด ทอนนาเพิ่นดงนาเพิ่นอยู่เนาะค่ะ
อ เกี่ยวแก่กับเน็ตนะครับ
ปู่ฤาษีอินทร์ดำเพิ่นสิมาทำ
ปูมาแล้วค่ะปูมาแล้วนะคะโอ้ยย่านได้ตกเวทีอยู่
ตัวเลขหรือเพิ่นสิ เชิญปู่จากต้นข้อล้มลุกมาสรุปเลขอยู่จุดเดียวกันว่าสันเพิ่นว่าเนาะค่ะ
โอ้บ่ได้
เจริญเจริญธรรมเจริญธรรม
ครับ
อ๋ออันนี้ปูสินั่งคุยนั่งเว้าเนาะค่ะ
เจริญธรรม
เพิ่นสิม่นต์ปูลงมาอยู่ดิ
บ่
ม่นต์ปูต้นคอมา
ฮะ บ่
เออแม่น้อยที่เป็นผู้ตั้งจิตบัดนี้
โอ้ซึ่งโอกาสนี้ก็ นี่พี่น้อง FC นะครับฝาก
ยับเข้าไปอีกปูแล้วบ่เฮ็ดขันน้ำมนต์ยับเข้าไปอีกแม่นวล
เงินหรือว่าจตุปัจจัยนี่แหละครับนส
เออ
สาธุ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 
แม่นบ่ล่ะ นสสุลักษณา
โอ้ โอ้ไปทางนี้ก่อนเด้อ
มุก ปูเด้อแล้วแต่สิใส่ว่าซั่น
เด้อเจริญธรรมขอให้กลับขึ้นหา
นี่ไล่ซื้อนะครับ
ร้อยเท่าพันทวีคุณเด้อ วันนี้ก็ขอให้ลูกให้หลานแฟน FC ทั้งหลาย ขอให้รวยๆปังๆทุกผู้ทุกคน ปู่ขอกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับช่อง YouTube ทุกช่องเด้อที่ปู่บ่ได้เอ่ยนามออกมานี่ ช่อง YouTube ทั้งหลายก็ถือว่าปู่ได้ติดค้างบุญคุณช่อง YouTube ทั้งหลายนั่นแหละ คันบ่มีช่อง YouTube ปู่ก็บ่มีมื้อนี้ ปู่ขอกราบขอบคุณขอบคุณสำหรับ อาจารย์ช่อง YouTube ทั้งหลายทุกๆช่องที่บ่ได้เอ่ยนามมานี่ ขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ ที่ ได้ถ่ายทอดออกให้แฟน FC กันได้ฮู้จัก ได้เป็นแนวทางให้ลูกให้หลาน และปู่ขอสนับสนุนเด้อให้เป็นหวยรัฐบาลหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ มื้อนี้ปู่มาสรุปโค้งสุดท้ายให้ลูกให้หลาน ภายใน7 งวดนี่ปู่บ่เคยสรุปโค้งสุดท้ายจักเที่ยวจะมาสรุป มื้อนี้งวดแรกนั่นล่ะ ก็ให้ แฟน FC ทั้งหลายให้ได้มั่นใจ เพราะว่าใส่ทุนหน่อยแต่ว่าให้ใส่แล้วให้มันคุ้มค่า เรียกมันบอกหลายตัวหรอกมันออกตัวเดียวคู่เดียวเท่านั้นล่ะ มื้อนี้ว่าสิมาสรุปโค้งสุดท้ายปูข้อน่ะ ปูต้นข้อเฮานั่นล่ะ
ครับ
เพราะว่าปู่บ่เคยสรุปจักเที่ยจะให้แล้วก็แล้วเลย
ครับเอาตอนนี้ก็ขออนุญาต
ใส่ยามให้ปูรถ
ใส่ยามนะครับ
สาธุสาธุเด้อสาธุสาธุ
1,600 บาทนะครับเด้ออนุโมทนาสาธุน้ำกันนะครับ
สา
สาธุ
สาธุ
สาธุนะครับ
บาทหนึ่งสลึงหนึ่ง2 บาท5 บาทก็เป็นบุญคุณหลาย ปู่จะขอตอบแทนลูกหลานด้วยโชคลาภอันมหาศาล ขอให้กลับขึ้นหาลูกหาหลานเด้อ ให้ร้อยเท่าพันทวีคุณ บ่เป็นแต่ได้ก็ให้ได้บ่เป็นแต่รวยก็ให้รวย บ่เป็นแต่ทุกข์ก็จะทุกข์ ความเจ็บความหายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพกิเลสต่างๆต่างๆจะมากำมาไก่ลูกหลาน ก็ขอให้มั่งคั่งสมบูรณ์พูนผลให้มีเงินมีทองใส่ ขอให้งวดนี้เด้อปู่สิให้พิเศษ ปู่บ่เคยสรุปเลขจักเที่ยโค้งสุดท้ายของจะสรุปเลขนะ ปู่สิให้ช่อง YouTube ทุกช่องที่มาถ่ายอยู่นี่ถึงว่าสิบ่ได้มาถ่ายก็ดี ให้รวย ให้มีเงินมีทองให้มีโชคมีลาภให้รวยยกช่องทุกช่องเด้อสา
สา
วันที่มานี่ ปู่ว่า คันมันปู่มีอัดมีเบียร์ปู่ว่าสิซื้อสายไฟมาถวายเพิ่นทุกกุฏ มื้อนี้ปู่ก็สิ หามาให้ พระครูเพิ่นเพราะว่าบ่มีสายไฟได้เครื่องมาแล้วก็ยังสายไฟบัดนี้ปู่ก็สิต้องหาสายไฟมาถวายอีก
ครับ
ว่าตามปกติแล้ว ก็ยังดีหลวงปู่ต้นคอเพิ่นมา ปู่ชัยชนะ เพิ่นก็มาสร้างซอยคือกัน เพิ่นอยากมาสร้างซอยอะไรให้มันเป็นบุญ แรงบุญแรงกุศลแรงศรัทธา เพื่อ สืบทอดต่อยอดพระพุทธศาสนาให้เจริญ รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม ให้ชั่วลูกชั่วหลานให้ได้กราบไหว้ตราบเท่านานแสนนาน มื้อนี้ปู่สิมาขอสรุปเลขสำหรับหวยต้นคอเด้อโอ้ยแต่ละมีปากกาบ่เลย
ปากกาปากกา
พ่อบ่ปู
โอ้ยโอ้ยพอดีเลยซ้ำ
อันนี้ปูมันค่อยคล่องไง
นี่ตัวแดงจริงเครื่องโดนเนาะ
ครับ
จ้ะ
เอาง่ายๆมื้อนี้เฮาได้มาเบิ่งปูสรุปเลขต้นคอนะครับคือสิบ่มีอ่างน้ำมนต์เนาะปูเนาะ
ได้ บ่มีมื้อนี้เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วนะ
ครับ ครับได้ตัวเลขเด็ดๆจ๊ะๆพี่น้องแล่นซื้อเลยนะครับเด้อ มันจะอั้นนะครับ
ปู่ ขอกราบเทวาฟ้าดินเด้ออินพรหมยมยักษ์ปักษาคนท่าน ขอกราบพระพุ่มเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมือง เจ้าผู้เจ้าผาเจ้าให้เจ้าหน้าเจ้าป่าเจ้าดงเจ้าพงเจ้าไผ่ เจ้าพุ่มสถานเด้อปู่เขาปู่ไผ่ โดยเฉพาะ ปู่พิบูลเด้อพ่อเอ้ย ขออาราธนานิมนต์พ่อเด้อ มาสั่งซอยลูกซอยเต่าเด้อพ่อ ลูกไส้หลายผู้นี้ขอ น้ำพ่อน่ะน้ำปู่พิบูลน่ะมาสั่งซอยลูกซอยเต่าเท่านั้นก็ได้สาธุเด้อพ่อเด้อ ผู้ข้าขอกราบให้พ่อมาสั่งซอยลูกซอยเต่า พ่อได้ให้แล้วให้ตัวซ้ำกัน สาธุเด้อบัดนี้ดลจิตดลใจขอให้โชคลาภสามตัวนี้ขอให้แตก คือสรุป เรียกหวยต้นข้อมื้อนี้ จากปู่ชัยชนะ จาก อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูต้นข้อลมลุก คือสรุปโค้งสุดท้ายมื้อนี้ ขอให้แฟน FC ทั้งหลาย ฟังไว้แล้วกะ ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ แต่ว่าถือบ่ถือปู่ก็บ่กล้ารับรองรับประกันแต่ว่าความมักส่วนตัวปู่เนาะ ผู้ที่สรุปให้ สรุป เอา
บ่ออกเก๋บ่ออก
เอาทางนั้นปู
บอกข้างในปู
คือเพิ่นว่ามันตัวน้อยกว่าติ
ครับบอกตัวนี้ไงบอก
ทางนั้น
เอา
ออกคือเก่า
ก็บ่ออกอีกแล้วโอ้ยออกไม่สันปู ปากกาข่อยก็เป็นแนวนั้น อันนี้สิเป็นจังไหนปู
อันนี้ก็สิบ่แดงกินครึ่งอยู่บ่หึ
จังมา
เนี่ย
คักบ่บัดนี้เก๋
นี่
คือสรุปเด้อบัดนี้สรุป
อิหยัง คันหายปูบ่
ย่านของลงน้ำในเรื่องเป็น 35
ปูรับขันหาน้ำลูกน้ำหลานจะเข้าแน่
สาธุเด้อ รับกันหาผู้ที่กันหามาขอให้รวยล้นฟ้าเด
ส้าธ
อ
สาธุ
วิตนี้วิตสิน
ุ สาธุแม่พ้อง
สาธุแล้วจ้า
เจ้ ผู้พานก็ให้ด้วยคือกันนั่นล่ะ
ในตัวเต็งมันนี่นะ ตัวเต็งมันก็คือ735เนี่ย
ค่ะปิดเลย
735
ปิดจับกล้องไว้แล้วบ่ต้องย้านมันดอก
ขีดเส้นใต้ให้เราตัวนี้ เนี่ย
735ออก
735ตัวเน้น
ตัวร่องมันนี่มี85
ครับ
ถูกกันมันก็คือ05แต่ว่าในใจปูนั่นปูฟันท่วงให้คือผู้เดียวคือ35
35ตัวฟันธงนะครับเม็ดเดียว
เม็ดเดียว เม็ดเดียว โคโล
ฟันธง35นะครับเม็ดเดียวโคโลเลยนะครับเนาะปูเพิ่นบอกนะครับ
แม่น สะกดไว้ก่อน คือมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ ปู่ฤาษีก็ธรรมดาเรียก ธรรมดาโชคลาภมันก็มีหลุดมีเข่า มีหลุดบ้าง แต่ว่าวันนี้ในความคิดส่วนตัวปู่มัก35เม็ดเดียว ล่าง47โคโลรถ ตัวนี้สองตัวเป็นตัวกันมันเสีย
ครับ ล่าง47
7กับ1ตัวเดียวกันเด้อตัวนี้คันที่ปู่ที่บอกตรงๆเลยก็บอกบ่ได้4กับ7 4กับ1ตัวเดียวกัน ช่วงนี้สองข้างนี่บ่ซื้อก็ได้ซื้อตัวนี้ก็นี่ก็ได้ ผู้ใดมีไปซื้อลอตเตอรี่ไปรถ35 735 537ออกบ่ออกก็ต้องออก735เนี่ยเรียก ผู้ใดเห็นอยู่ใส่กำไว้รถลอตเตอรี่น่ะ อย่าสิไปปล่อยไปว่างมันเด้อ สาธุเด้อ ผู้ข้าขอวอนปู่ใหญ่เด้อปู่เอ้ยพ่อเอ้ยมาซอยลูกซอยเต้า มาซอยลูกซอยหลานเด้อมาซอยฤาษีผู้มุนีฤาษีอินดำดีพอ ลูกเต้าสิสัญญาว่าลูกเต้าสิ เอาจนแล้วพุ่นละวัดว่าอารามก็ได้ เอาให้พ่อจนภูมิใจบ่ให้พ่อเสียชื่อเสียเสียงดอก ลูกเต้าสมเป็นศิษย์รุ่นสุดท้าย ศิษย์รุ่นต่อไปจักสิมีไผละพ่อเอ้ยบัดนี้เหลือแต่ฤาษีอินดำ เหลือศิษย์รุ่นสุดท้ายหมู่บัดนี้ ของปู่พิบูล ลูกเต้า ขอ เอาเหรียญพ่อเด้อเป็นที่ตั้ง เป็นที่นึกเป็นที่คิด ขอให้พ่อจงดลบันดาลแผ่บารมีแผ่อำนาจวาสนาแผ่บุญญาบารมีมาให้ลูกให้เต้าเด้อพ่อเด้อ มาสร้างวัดว่าร่ำซอยลูกซอยเต้าเด้อเถอะเพื่อแฟน FC ทั้งหลายสิได้สร้างซอยกัน ขอขอบบุญขอบคุณหลายแฟน FC ที่ได้ส่งปัจจัย ที่ได้ส่งค่าน้ำมูกน้ำมันให้ปู่ ปู่ทำตัวนี้ปู่บ่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นจากลูกจากหลาน ขอให้ลูกหลานได้ ปู่ก็ดีใจ ก็ภูมิใจ ขอให้ลูกหลานได้หลายๆไปใส่หนี้ใส่สินมีเงินมีทองใส่เรือล้นฟ้าเหลืออยู่เหลือกินเหลือใส่
ลืมเปิดกล้อง
งวดนี้ปู่ฤาษีอินดำ สิให้ช่อง YouTube ทุกช่องรวยยกช่องมัดทุกช่องเด้อ
สาธุ
735ปู่ฟันธงให้หางเดียวหางเดียวรถ
735
735
ฟันธง
ฟันธงให้735หางเดียว
ตัวฟันธงมันบ่ปู
ฟันธงบ่มันธงเดียวสามธงหมดอยู่นี่
เดี๋ยวปูนึงนี่ให้ท้ายรูปที่บ้านครับ
ฟันให้ขาดเลยมันบ่ปูธง
ฟันขาดปดเลยแต่กระแจงมวนนี่ละ
โคโลเนาะ
โคโลเลยหางเดียว735
ปูหมุนมาตั้งที่นั่นเลย
ได้ทางท้ายไป
ยังค่ะ
เลี้ยนซ้ายไปสุดๆสกอนปู
ค่ะ เลียนมาซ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 าแล้วก็ไปสุดขวาทั้งคุณค่ะปู
735
735
735 85 47 05
4705 ปูเน้น35
ปูที่แป้นเลขมั่งพี่อยู่กล้อง
ไปทางนี้
ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านตรงตรงๆได้ 735 85 4705เด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งรถเด้อค่ะ
05 ไงมองตรงรถพี่น้อง
แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะขอบคุณค่ะปู